สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นพลังงานที่เป็นเซตข้อความนะคะ เป็น Love Message มาดูกันว่าพลังงานนี้ Love Message ที่เป็นการส่องของ ความรู้สึกหรือคนที่แบบว่าคบกันอยู่หรือมีคนรักในปัจจุบันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามี request มาเหมือนกัน แล้วก็จากที่ไข่ทำโพลก็อ่ะก็มีสามพลังงานนี้ และอันนี้ก็เป็นคลิปที่ส่งมาให้เป็นพลังงานปิดท้ายของเซตนี้ ทีนี้มาดูกันนะว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ทักทายทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ไข่อยู่ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรของทุกคน พลังงานบวกของทุกคน ความรักจากทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ ตอนนี้ไข่มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของสามีที่มิสซูรีนะคะ ที่รัฐมิสซูรี แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย หลังจากคริสต์มาสไปก็ไข่กับสามีก็จะเดินทางไปอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะคะ เราก็จะส่งพลังงานบวกให้ถึงทุกคนจากอเมริกา ใครที่อยู่อเมริกาทักทายไข่ได้ เม้นไข่ได้ แล้วก็พูดคุยกันได้ทักทายกันได้
มาทักส่วน
คุยกันได้เหมือนเดิม ทุกช่องทางของไข่ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง รวมถึงการดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ก็แค่เปลี่ยนสถานที่ในการดูแค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับไข่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คิวตอนนี้จะไปอยู่ช่วงกลางเดือนมกราแล้ว ใครสนใจก็ รีบทักมานะ เพราะว่าถ้าใครที่อยากดูดวงช่วงแบบต้นปีที่อยู่ในเดือนมกราจะต้องแบบว่ารีบมาจองนิดนึง เพราะว่า คือถ้าสมมติว่าจอง ถ้าจองคิวที่เป็นแบบจองจะเอาคิวมกราแล้วถ้าจองมกรามันมันจะเลยไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาประชาสัมพันธ์ก่อนล่วงหน้าสำหรับคนที่แบบว่าเออ ต้องการจะดูส่วนตัว ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานแรนดอม เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ รับพลังงานบวก หรือมาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้สำหรับหลายท่านที่มาดูช่องไข่ก็คือแบบมาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของความรักตรงนี้ ขอดูพลังงาน Love Message ความรักความรู้สึก Love Message ตรงนี้ ข้อความความรักจากคนรักของพวกคุณ คนรักของพวกคุณที่คบกันอยู่ที่รักกันอยู่ นะคะ ตอนนี้ที่มีสถานการณ์ที่คบกัน เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ข้อความรักจากคนที่รักกันคบกันในปัจจุบันนี้ Your love ของคุณ ขอดูพลังงานหน่อย ว้าว พลังงานตรงนี้นะคะ มีพลังงานของการที่มีไพ่นี้ มีการ support คือพลังงานตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็นคู่กันจริงๆอ่ะ มันมีพลังของการที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่ว่าเหมือนแบบต้องการต้องการคำแนะนำหรือว่าต้องการการช่วยเหลือ support อะไรบางอย่างซึ่งกันและกันเพื่อให้ความรักของพวกคุณเนี่ยมันคบกันไปได้ หรือบางคนเนี่ยที่คบกันที่มีใครอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานที่รู้สึกว่าคุณอยากได้พลังงานบวก หรืออยากได้คำแนะนำบางอย่างที่ทำให้ความรักของคุณกับคนเหล่านั้นน่ะมันไปต่อได้ หรือมีแนวโน้มที่ว่าใครบางคนอยากรู้ว่าคนคนนี้กับเราเนี่ยจะพัฒนาต่อไปได้มากน้อยแค่ไหน มันเป็นพลังงานของการที่เหมือนใครบางคนที่ต้องการต้องการใครที่มาแบบ guideline หรือให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรัก หรือว่ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบคุณได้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 มีใครที่แบบอยู่ข้างๆคุณและพร้อมจะ support คุณในเรื่องของการที่เอ่อเขาเรียกว่าการที่แบบเหมือนบางคนอย่างเงี้ยเวลาคบกันบางทีมันมีทั้งวันที่ดีและไม่ดีใช่ไหมทีนี้คือถ้าคนที่มีสถานการณ์ที่แบบว่ามันไม่ได้แบบว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย มันก็จะมีบางคนที่รู้สึกว่าเออเราต้องการใครที่แบบว่าสามารถที่จะให้เราเห็นทางสว่าง หรือให้เราเห็นแบบเห็นอะไรบางอย่างหรือมีสติในการคบใครในการดีลกับใคร ทีนี้พลังงานตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานนี้ด้วยแหละ ใครที่เป็นแฟนกันที่คบกันในตอนนี้ บางคู่ตรงนี้เป็นคู่ที่กลับกลับมาหากัน บางคู่อาจจะกลับหากันไม่นานมากด้วย หรือบางคู่เนี่ยที่คบกันเนี่ยเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตนะคะ คู่หลาย ๆ คู่ตรงนี้เป็นคู่ที่รู้จักกันมาแล้ว you have known each other before past life relationship past life past life relationship เห็นชัดมาก คือเป็นคู่ที่แบบว่าเป็นอดีตกลับมาหากันนะคะ ไข่ก็เป็นคนหนึ่งที่สามีคู่ของไข่เป็นคู่ที่เป็นอดีตที่กลับมาหากันนะคะ อืม ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ตรงนี้มีคู่หลาย ๆ คู่ตรงนี้ที่คบกันแล้วแบบเออ มีความเกี่ยวข้องในลักษณะที่เป็นอดีตอยู่กันตรงนี้ได้ มีความเกี่ยวข้องบางอย่างที่คุณกับคนเหล่านั้นมีความรู้จักกัน หรือคู่บางคู่อีกในหนึ่ง คนที่เป็นคู่กัน อาจจะหมายถึงว่าคนบางคนเป็นการที่เหมือนกับคุณและเขาเป็นคนที่ติดตามกันมาจากอดีตกาล เป็น past life ของ past life generation อีก energy หนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นคนที่พอเรารู้สึก เราเรารู้สึกบางอย่างกับคนนี้ เราจะเหมือนคล้ายๆกับรู้สึกพิเศษมากๆ ผิดปกติกับคนอื่น เพราะมันมีพลังงานที่เขาเรียกว่า คุณกับเขามีจิตวิญญาณที่ connect กันที่ข้ามกันมาตั้งแต่แบบอดีตกาลอะไรแบบเนี้ย นี้มาดูพลังงานตรงนี้หน่อยว่า Love Message ในข้อความความรักของคนที่คบกันในตอนนี้นะคะ คนที่คบกัน คนที่รักกัน Your Love ของพวกคุณ พลังงานของ Love Message Your Love ของพวกคุณในตอนนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่หน่อย พลังงานขอดูไพ่หน่อยนะคะ Your Love Message Your Love Message ตรงนี้ของคนที่คบกันในตอนนี้ อืม อืม คนรักที่คบกันนะคะ คนรักที่คบกันในปัจจุบัน ข้อความความรักเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ข้อความความรักของคนที่คบกันในปัจจุบันนี้ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่หน่อย โอ้ my god ว้าว ไพ่ขึ้นดีจังเลยอะไพ่ขึ้นดีจังเลย ว้าว ว้าว ไพ่ขึ้นดีจังเลย ไพ่ขึ้นดีจังเลยอะมาดูนะคะ อืม พลังงานตรงนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนธาตุลมหรือเกี่ยวกับธาตุลมก็ได้ ที่เป็นเมถุนตุลกุม อีกนัยหนึ่งคือพลังงานแบบนี้ มันคือพลังงานที่ คนที่มีความรักที่เขาเรียกว่า เป็นความรักที่ต้องมีทั้งความรู้สึก แล้วก็มีทั้งในเรื่องของเหตุผล เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรักด้วย มีทั้งการใช้ตรรกะหรือใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตรักของพวกคุณ อีกนัยหนึ่งบางครั้งตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่กันที่เคยบล็อกกันมา หรือบางคนมีการบล็อกกันแล้วแบบว่ามีลักษณะของการเหมือนคล้ายๆกับว่ามี energy ของการที่เหมือนกลับมาวนเวียนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไร คือบล็อกในที่เนี้ยไม่ใช่แค่บล็อกโซเชียลนะ แต่มันเป็นการบล็อกที่หมายถึงในเรื่องของการปิดกั้นหรือช่องว่างของความรู้สึก หรือ gap บางอย่างที่เกิดขึ้น อย่างเช่นบางคนมี gap บางอย่างที่ห่างกันไป บางคนมี gap บางอย่างที่แบบว่าคุณมีช่องว่างในความสัมพันธ์ระหว่างกันหรืออะไรก็ตามแต่ พลังงานไพ่แบบนี้เป็นลักษณะแบบนั้น ที่เป็นไพ่ represent แบบนั้นได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือมีสองเหรียญ นี่คือการวนเวียนกลับมา คู่ของคู่บางคู่ตรงนี้ มีการวนเวียน renovate กันกลับมาเกิดขึ้นได้นะคะเป็นความรักที่บางคู่อ่ะมีพลังงานของการ balance กันด้วยนะ เพราะว่าสองเหรียญเนี่ย นอกจากจะหมายถึงการที่เป็น infinity ที่วนกันกลับมา มันยังหมายถึงอีกนัยหนึ่งคือ พลังงานของการ balance ค่ะ เพราะว่าเห็นไหมว่าคนนี้เขา balance เหรียญ เหรียญหนึ่งข้างมือข้างขวา แล้วก็เหรียญอีกข้างหนึ่งมือข้างซ้าย แล้วก็พยายามที่จะ balance มันให้มันแบบสมดุลให้มันโอเค พลังงานตรงนี้มันมีความรักที่มีความซื่อสัตย์ต่อใครบางคนตรงนี้ด้วยแหละ แปดเหรียญเป็นไพ่ความรักที่ดีนะ เป็นไพ่ความรักที่สามารถที่จะคบได้ทำอะไรร่วมกันได้ หรือมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนคล้ายๆกับคบกับคนเดิมๆทำอะไรเดิมๆมองคนเดิมๆมีความรักที่แบบว่า โฟกัสแล้วมองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรแบบนั้น มันมีพลังงานความรักความความหนักแน่นแฝงอยู่เพราะไพ่เหรียญเป็นไพ่ที่ stable ที่สุดในบรรดาไพ่ลักษณะทั้งสี่ energy ทีนี้ตรงนี้ไพ่นี้มีความซื่อสัตย์และความโฟกัสแฝงอยู่ตรงนี้กับความรักที่เป็นคู่กันในคลิปนี้ และสิ่งที่สำคัญ พระเจ้า my god พลังงานความรัก พลังงานของไพ่คนรัก เมื่อเป็นไพ่คลิปที่เป็นไพ่คนรักเนี่ย เป็นความรักปัจจุบันที่คบกันไพ่นี้เลยขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะคะ ที่ที่พลังงานแบบนี้จะขึ้นมา พลังงานของสองถ้วย ซึ่ง มันเป็นไพ่ของผู้ชายผู้หญิงที่ถือถ้วยคนละถ้วย แล้วก็เป็นไพ่พลังงานเห็นไหมว่ามันมีเกลียวแบบเนี้ย แล้วก็เป็นปีกนางฟ้า คือจะบอกว่ามันคือคุณมีไพ่สองเหรียญและสองถ้วย เพราะฉะนั้นมันคือคู่รักตรงเนี้ยที่มีการประคับประคองทั้งในเรื่องของ balance และความรู้สึกต่อกัน หรือพยายามที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่าคบกันแล้วพยายามที่จะ balance หรือ renovate ความสัมพันธ์ให้แบบมันผ่านไปได้ในแต่ละวัน มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือมันเข้าใจกันได้ มันมีพลังงานความรัก นี่คือไพ่พลังงาน soulmate หรือไพ่คู่รัก เต็มๆเลยนะ และสิ่งที่สำคัญคือ ไพ่ตรงนี้บอกเลย ตรงนี้มีความเกี่ยวข้องที่เป็นทั้งธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำ บางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นราศีพิจิก หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นราศีพิจิกนะคะ ไพ่ Death คือไพ่พิจิก อีกนัยหนึ่งคือ Death คืออะไร Death คือการเปลี่ยนแปลงที่จบเหมือนคล้ายๆกับว่า คุณมีไพ่ past life ใช่ไหม ไพ่ Death คือไพ่ของการที่มีอะไรเก่าเกิดเป็นไพ่ที่แบบว่า
มันเป็น
สื่ออย่างเห็นได้ชัดก็คือพลังงานอะไรเก่าๆที่จบไปแล้วแล้วปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพลังงานตรงนี้มีพลังงานที่เห็นได้ชัดถึงพลังงาน renovate ตรงนี้ แล้วก็พลังงานของความรัก ดูนะ คุณมีไพ่คู่รักแล้วมากับไพ่นี้นี่คืออะไร นี่คือการปฏิวัติปฏิรูปในความรักที่เป็นไปในทางที่ดีและสุขสุขสุขสมบูรณ์ สุขสมหวังหรือสวยงาม มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดี อะไรที่ไม่ดีมันจะค่อยๆผ่านไป อะไรที่ดีจะมีรออยู่เพราะว่าไพ่ The Sun เอ่อ โทษค่ะ ไพ่ไพ่ Death เนี่ย มีพลังงาน The Sun อยู่ในไพ่ และพระสันตะปาปา มาขอพลังงานบวกกับตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น คือบอกเลยว่าตรงนี้พลังงานสวยมาก อะไรตรงนี้ที่เป็นคนคบกันคู่กันตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่เป็นอดีตที่กลับมาและดิวกันนะคะ อืม เพราะพลังงานไพ่ past life ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ไพ่พลังงานสวยมาก มีทั้งไพ่คู่รักและก็ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เดทเนี่ยจริงๆแล้วมันคือพลังงานของการที่ว่าเหมือนแบบ เป็นพลังงานที่คู่บางคู่ตรงนี้ไพ่เดทหมายถึงคู่ที่แบบว่ากลับมาจากการที่จบแล้วปลุก ทุกอย่างมันคล้ายๆกับภาษาไทยภาษาง่ายๆคือถ่านไฟเก่าปลุกขึ้นมา แต่พลังงานเดทอีกในหนึ่งหมายถึงคู่บางคู่ที่คบกันอยู่แล้วที่คุณเป็นคู่รักกันปกตินี่แหละ มันจะมีคู่บางคู่ที่ไพ่เดทเนี่ยเป็น energy ของการที่ว่าเหมือนแบบ รอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เช่น สมมติว่าคนที่เป็นแฟนกัน แล้วคุณกำลังเหมือนคล้ายๆกับว่ารอจังหวะอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกันที่สามารถเปลี่ยนแปลง energy status ปัจจุบัน เช่นอย่างบางคน เป็นแฟนกันคบกันมา อาจจะรอการเปลี่ยนแปลง status จากแฟนไปเป็นอีก status หนึ่งที่มั่นคงมากขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พลังงานในกองไพ่ก็มีพลังงานนี้ ที่เป็นที่เป็น energy นี้คือเป็นแปดไม้เท้า นี่คือพลังงานของรักที่มีแบบ progress ที่ดี การพัฒนาในความรักที่ดี การสื่อสาร การพูดคุยหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันจะไปในทางที่ดีมากๆ แปดไม้เท้า เป็นไพ่ของ passion ด้วย เป็นไพ่ของพลังงานที่แบบว่ามีพลังงานของการที่ ความรักความสัมพันธ์มันมุ่งหน้า หรือมันพุ่งไปในทางที่ดีอยู่ตรงนี้ได้สำหรับบางคน ตรงนี้มีไพ่คิงดาบขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ควีนดาบขึ้นมา เป็นไพ่คู่คิงและควีนดาบ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีไพ่พลังงานไพ่คู่อยู่ตรงนี้ที่เป็นธาตุคู่ บอกเลยว่ามีพลังงานของคนที่เป็นคู่กันตรงนี้แน่ๆในคลิปนี้ เป็นคู่ที่แบบว่าเหมือนพอดีกันหรือพอเหมาะกันอะไรแบบนี้อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้สามถ้วย มันเป็นพลังงานของการที่มันคล้ายๆกับ เป็นจังหวะในในโมเมนต์ที่มีความสุข หรือช่วงเวลาที่รอการเฉลิมฉลอง หรือเป็นจังหวะที่ดี อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เทศกาลก็ได้ ที่บางคนอาจจะมีโมเมนต์ที่ดีกับคนรัก เป็นช่วงปาร์ตี้ เป็นช่วงกินข้าวกินเลี้ยง เป็นช่วง hang out เป็นช่วงสังสรรค์อะไรก็ได้ แล้วก็อีกในหนึ่งสามถ้วยบางครั้งเนี่ย มันเป็นพลังงานที่บางคนอาจจะมีการที่ว่าเหมือนแบบคุณกับคนเหล่านั้นมีการเหมือนแบบ renovate หรือกลับมาเจอกันกลับมาพบกันในความสัมพันธ์สำหรับบางคนที่เป็นพลังงานของการปลุก energy เก่าขึ้นมา เพราะพลังงานตรงนี้เนี่ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเป็นพลังงานของการมีที่ passion ที่มันเกิดขึ้น บางคนถ้าเป็นพลังงานของ past มันคือ past ที่มี passion ต่อกันอยู่ ที่มีความรู้สึกหรือมีถ่านไฟเก่าที่มันยังมีอยู่นะคะ อืม บางคนมีอยู่ตรงนี้ได้แหละ แล้วก็บางคนตรงนี้ที่เป็นคนคบกันก็คือ มีความซื่อสัตย์มีความรัก มีความมีความ balance มีความตรงไปตรงมา แล้วก็มีความที่มีพลังงานของเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกที่เป็นคู่กันที่ว่าเรามีไฟให้กับคนคนหนึ่งและคนคนหนึ่งก็มีไฟแบบเขาเรียกว่าไฟในเสน่หาความรักอะไรก็ตามแต่นะคะ มันมีอยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้มีเด็กถือถ้วยบางคนเนี่ย คุณอาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นวัยเด็ก หรือเป็นคนที่เป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้ใน Energy ของ Lover Lover ในคลิปวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกัน Lover Energy Lover ของข้อความความรัก Love Message ของคนที่คบกันในปัจจุบัน คนที่คบกันคนรัก Your Love ของพวกคุณในปัจจุบันนะคะ มาดูกันว่า Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับคู่รักในปัจจุบันที่คบกันบ้าง Lover Oracle มีพลังงานความรักอะไรให้กับคู่รักที่คบกันปัจจุบันบ้างขอไพ่ด้วยค่ะ โอ้ พลังงานสวยจังเลยอะ พลังงานสวยจังเลย Playfulness มันสำคัญมากนะ นี่คือสิ่งที่ไข่จะบอกเลย เพราะว่า คือไข่จะบอกงี้ว่า ไข่อะมีพลังงานนี้กับกับคู่รักกับคนรักกับสามีของไข่เสมอ คือ playfulness นะคะ คือไพ่ใบนี้ คือไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่มาบอกว่าความรักเนี่ยจะต้องมีพลังงานที่เป็นความที่แบบความสนุกสนานความร่าเริงหรือเสียงหัวเราะ Playfulness หรือ laughter is the best therapy have some fun together and remember love is the greatest healer คือพลังงานของการเยียวยาที่ดีที่สุดของความรักเนี่ย มันคือพลังงานของเสียงหัวเราะ แล้วก็ความสนุกสนานนี่แหละ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือ ความรักที่ดี มันจะต้องมีพลังงานที่ว่าคุณและคู่ของคุณมีความร่าเริงต่อกัน มีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่สนุกด้วยกัน คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นความรักที่คู่รักที่ดีอ่ะจะต้องมีความรักที่เหมือนเป็นเพื่อน หรือเป็นพลังงานที่ว่าเป็นทุกอย่างให้แก่กันได้ เป็นเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้แก่กันได้นะคะ ไม่ใช่เอาว่าแบบคบเพื่อหวานอย่างเดียว เวลาคบเพื่อหวานอย่างเดียววันหนึ่งมันก็จะหมดหรือหายไปนะ อืม แต่คบเพื่อว่าเป็นทุกอย่างของกันและกัน มันจะมีความผูกพันมากๆ โดยเฉพาะเสียงหัวเราะนะคะ ไข่จะบอกเลยว่านี่เป็นทริคหนึ่งของไข่ที่ทำให้ นี่เป็นทริคหนึ่งของไข่ เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเล็กๆนะ เป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เป็นความทรงจำหนึ่งที่ทำให้คนรักของไข่อะตัดสินใจกลับมา เพราะว่าทุกๆ moment ทุกๆความทรงจำที่เราทำไว้อะมันคือเหมือนคล้ายๆกับเรามีเสียงหัวเราะร่วมกัน เรามีความสนุกสนานร่วมกัน เราเหมือนแบบว่ามีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันเหมือนคล้ายๆกับเป็นภาพดีๆ ที่พอคนคนคนหนึ่งนึกถึงอะเวลาเขานึกถึงเรา มันจะเป็นพลังงานที่เหมือนแบบเหมือนขาดไม่ได้อะคุณจะต้องมีพลังงานแบบนี้ให้กับตัวเอง และให้กับคนที่คุณรักนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่สร้างสร้างเสน่ห์แล้วก็เป็นพลังงานที่ทำให้ความรักมันแบบมี มีพลังงานที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ไปไหน เราก็จะไม่ไปไหนอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะ ไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวทีนี้พลังงานตรงนี้ดูมี passion ฉะนั้นไพ่สวยมากนะคะ passion a magnetic and seductive quality surround you at present enjoy it คือพลังงานตรงนี้มีไพ่ลักษณะของการ enjoy ไพ่พลังงานของ laughter ไพ่พลังงานของ have fun playfulness พลังงานของการ enjoy ต่างๆ คือพลังงานต่างๆ ตรงนี้มีทั้งในเรื่องของความรักความสนุกสนาน แล้วก็พลังงานของความเสน่หาอยู่ตรงนี้เห็นเด่นชัดมากๆ พลังงานตรงนี้คือมันมีมันมีใครที่เป็นคู่กันที่มี passion ต่อกันมากๆ ตรงนี้แน่ๆแหละ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเซตสุดท้ายนะคะ ที่ไข่จะใช้คือพลังงานของไพ่ที่เป็น Love Message มาดูกัน พลังงานของ Twin Flame Love Message Twin Flame Love Message มาดูกันนะคะ Message to Twin Flame Message to ขอดูพลังงานข้อความความรักของคนรักในปัจจุบันที่คบหากันตอนนี้ คนรักปัจจุบันที่คบหากันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คนรักในปัจจุบันตอนนี้ที่คบหากันอยู่ พลังงานความรักนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกความรัก ความรู้สึกข้อความความรักของพวกเขาเหล่านั้นถึงคุณแล้วคนที่คบหากันมีพลังงานอะไรบ้าง ขอดูไพ่ด้วยค่ะ ว้าว ว้าว Allow me in your world allow me in your world ก็เหมือนคล้ายๆกับคนที่ว่าเหมือนแบบว่า เขาต้องการให้คุณน่ะ เปิดรับเขาเข้าไปในโลกของคุณ เขาต้องการให้คุณและเขามีพลังงานที่เหมือนคล้ายๆ กับเป็นส่วนหนึ่งของโลกของกันและกัน เราเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเขา เขาเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเรานะคะ แล้วว่าพลังงานนี้อย่างที่ใครเห็นน่ะ อย่างที่ใครเห็นไพ่พลังงานบางอย่างตรงนี้น่ะ มันมีพลังงานนี้นะ I'm planning to take action soon คือพลังงานของคนบางคนที่ว่าคู่บางคู่เนี่ยที่คบกันมามี plan ในการคิดอะไรบางอย่างของการที่จะเปลี่ยนแปลงอีก status ไปสู่อีก status หนึ่งที่มั่นคงขึ้น หรือมี action บางอย่างที่ plan อยู่คิดอยู่ ขอให้ดูให้ดีตัดสินใจให้ดี
นะคะดี
ขอให้วางแผนกันให้ดี แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับมีอะไรก็แชร์กัน เหมือนคล้ายๆกับ ช่วยกันคิดช่วยกันเหมือนคล้ายๆกับว่าทำเป็นทีมอะใครจะบอกงี้เลยว่าสิ่งที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเอามาเสริมให้เนาะเผื่อบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนอาจจะมองข้ามใครก็ขออนุญาตเอามาแชร์เพราะว่าเป็นประสบการณ์จากชีวิตจริงก็คือ ใครกับคนรักเนี่ย จะไม่ใช่แค่อย่างที่ไข่ชอบเกริ่นก็คือว่า ไข่กับคนรักจะไม่ใช่แค่คนรักที่แบบเหมือนเป็นรักแบบ รักเอยหวานแหววอะไรแบบนั้นมุ้งมิ้งตลอดเวลาจะเป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆกับแกล้งกันหรือแบบมีความสนุกสนานหรือแบบมีความเป็นแบบ เล่นกันด้วยอีกในนึงคือที่สำคัญเลยความรักคือคุณจะต้องทำงานกันเป็นทีมเหมือนกับ เหมือนกับทำงานกลุ่มหรือทีมเวิร์กมากๆเลยค่ะเมื่อคุณมีพลังงานของทีมเวิร์กร่วมกันมากๆในหลายๆในหลายๆ situation ในหลายๆเหตุการณ์มันจะทำให้คุณสนิทกันและและผูกพันกันมากๆแต่ว่าจะต้องเป็นคู่ที่แบบว่าเออ มีบางอย่างที่แบบว่าคุณ plan ด้วยกันได้คุณทำด้วยกันได้คุณมองบางอย่างที่เป็นจิ๊กซอว์ภาพเดียวกันด้วยนะไม่ใช่คนบางคนที่คบกันที่แบบเพิ่งคบกันมาเดือนสองเดือนหรือคบกันที่แบบว่าสถานการณ์มันยังเป็นอะไรที่แบบ คุณและเขา ยังไม่ได้มองกันไปถึงขั้น plan ขนาดนั้นอะที่แบบจริงจังขนาดนั้นก็อย่าเพิ่งออกตัวแรงอะไรแบบนี้แต่ที่ไข่แนะนำหมายถึงคู่ที่แบบว่าเออ มันมีพลังงานบางอย่างที่คุณและเขาอะเหมือนเป็นคู่กันที่แบบมีอะไรที่มักจะทำร่วมกันหรือมีอะไรที่มักจะมองในจุดเดียวกันหรือ plan อะไรบางอย่างด้วยกันอะไรแบบเนี้ยที่มันสามารถที่จะแบบมองไปด้วยกันหรือทำไปร่วมกันได้อันนี้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะสำคัญมากๆทีนี้เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเพราะว่าไพ่ในคลิปนี้มีพลังงานของ energy ที่เป็นคู่รักอยู่ตรงนี้ยังเห็นได้ชัดเลยสองถ้วยขึ้นเต็มๆนะคะก็ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วใครขอให้มีแต่ความสุขและพัฒนาไปในให้ในทางที่ดีหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ใครที่เป็นความรักที่ว่า คุณอาจจะมีอะไรติดขัดกันบ้างหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นมาบ้างก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆสร้างมันไปนะคะยังไงก็ขอทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะรอติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะรักทุกคนมากๆเลย มีอะไรพูดคุยกันได้เสมอนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย